Bird Service ศูนย์รับซ่อมเครื่องชงกาแฟในจังหวัดชลบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็สมุทรปราการนะครับฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีตราดนะครับ ก็เครื่องชงกาแฟมีปัญหาก็โทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับ มาดูเครื่อง ascaso ตัวนี้นะครับ เครื่อง ascaso 2หัวชงนะครับ2หัวชงปัญหาก็คือ เปิดใช้งานแล้วตัวเข็ม แรงดันเข็มความร้อนตัวนี้นะครับ เข็มมันจะตีเกินนะครับ ขึ้นเกินโดยปกติไปอยู่ประมาณ 100 นะครับ แต่เครื่องนี้นะครับมีปัญหาเข็มจะตีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้า ปล่อยไว้นานๆนะครับ ตัวฮีตเตอร์จะมีปัญหานะครับ ตัวฮีตเตอร์ของหม้อต้มตัวนี้นะครับฮีตเตอร์หม้อต้มตัวนี้จะไหม้นะครับ ส่วนด้านฝามือนะครับ ตัวเข็มแรงดันขึ้นปกตินะครับ เข็มความร้อนอุณหภูมินะครับ ตัวนี้แสดงอุณหภูมิ ก็ถ้าเกิดว่า เข็มมันตีขึ้นสูงนะครับ สูงจนเรา ไม่ได้ดูนะครับ ตัว ควบคุมอุณหภูมิหรือตัว safety ก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา โชคร้ายนะครับ ตัว safety ไม่ทำงานไม่ตัดนะครับ ตัวฮีตเตอร์นะครับ ตัวฮีตเตอร์ตัวนี้นะครับที่อยู่ในหม้อต้มก็อาจจะ แตกหรืออาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับ การแก้ไขก็คือต้อง เช็คว่าที่อุณหภูมิไม่ตัดเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าความร้อนสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องตรวจเช็คนะครับ อาจจะเป็นตัว เทอร์โมสตัทนะครับที่ควบคุมอุณหภูมิ อาจจะเสื่อมอาจจะไม่ทำงานก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาตรวจเช็คนะครับ เครื่องนี้ ก็จะ ตรวจเช็คดูนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นตัว ควบคุมอุณหภูมินะครับ มีปัญหาต้องเปลี่ยนนะครับ ตัว thermo นะครับ โอเคนะครับ ศูนย์รับซ่อมเครื่องชงกาแฟในจังหวัดชลบุรี และก็พื้นที่ใกล้เคียงโดยช่างเบิร์ดนะครับ อยู่ที่บางแสน ชลบุรีครับผม